สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ อยากกิน หมูสับนะครับ แบบผัดกะปิหอมๆนะฮะก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบบ้านๆอีกแล้วครับเพื่อนๆง่ายๆนะครับสไตล์เรา ก็ขั้นแรกก็นี่เลยครับเพื่อนๆหมูสับ แล้วก็กะปินะครับ กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็พริกนะครับพริกขี้หนูหรือพริกอะไรก็ได้เพื่อนๆซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ รสดีครับเพื่อนๆครับเรามาดูเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำพริก ที่เราซื้อมาหรือเด็ดมานะครับอันนี้ผมเด็ดมา มาล้างก่อนครับเพื่อนๆผมก็จะผสมพริกเขียวไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับเพื่อนๆใครชอบ ไม่เผ็ดก็ใส่น้อยๆครับเพื่อนๆตามชอบเลยครับพริก ครับแล้วก็ล้างสักสองน้ำนะครับเพื่อนๆ เด็ด ตัวก้านมันออกนะครับก้านมันกินไม่ได้ครับเพื่อน พอเราล้างพริกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็นำพริกมาใส่ถุงกันเลยครับ ผมก็ใส่ในถุงแกงนะครับเพื่อนมีถุงอะไรก็ใส่ได้ครับ เราจะทุบนะครับทุบในถุงครับมันจะได้ ไม่ร้อนมือเราเองนะเพื่อนๆแล้วมันก็ง่ายด้วยครับ นี่ครับเพื่อน ผมก็จะใช้สันมีดนะครับทุบ ขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะมีดจะบาดเราครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าทำไมไม่ตำนะครับ อันนี้ก็คือผมจะทุบอะครับเพื่อนๆผมไม่ตำครับ <laughs> นะฮะง่ายๆนี่ครับเพื่อนๆ ทุบแค่พอแหลกนะครับไม่ต้องให้เละ จากนั้นนะครับเราก็ นำกระเทียมมาทุบกันเลยครับเพื่อน ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยครับเพื่อนนี่นะฮะกระเทียม แล้วก็ ทุบเลยครับ ดูหน่อยก็ได้เพื่อนว่าอันไหนมันเน่าแล้วก็ ทิ้งไปนะครับอย่าไปกินมัน นี่ครับเพื่อนทุบเลย ง่ายๆครับสไตล์บ้านๆแบบเรานะครับเพื่อน ของผมต้อง เน้นง่ายครับ ใครๆก็ทำได้ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็นำกะปินะครับมาละลายน้ำ ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะเอาแค่กลิ่นมันนะครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ จะละลายน้ำอุ่นหรือละลายน้ำเปล่าก็ได้นะครับเพื่อน แต่ผมจะใช้น้ำอุ่นนะครับเพื่อนมันจะละลายง่ายนะครับแล้วก็บี้เลย นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็ละลายเสร็จแล้วจากนั้นเราก็วางพักไว้ครับ ไปตั้งไฟกันเลยครับเพื่อนๆ ครับใส่น้ำมันไปเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเยอะมากครับ แค่กำลังพอดีพอดีพอ รอน้ำมันร้อนนะครับเพื่อน พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมไปเลยครับ ไฟไม่ต้องแรงมากครับเพื่อนไฟกลางๆพอ ครับเพื่อนๆแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับเพื่อนๆให้เหลืองก่อน แล้วค่อยนำหมูใส่ลงไปนะครับ หมูนี่จะใส่มากใส่น้อยก็ตามใจเพื่อนๆเลยครับ มีหลายคนก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ขยี้เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะติดกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวไปเลยครับเพื่อนๆ กะเอาครับสักสองหยอก แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ กะเอากำลังพอดีครับไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ตามด้วย รสดีนะครับเพื่อนๆครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลนะเพื่อนๆหนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุกเลยครับเพื่อน ขั้นตอนการทำนี่ก็จะคล้ายๆหมูกระเทียมที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับเพื่อน ใครอยากทำหมูกระเทียมก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อน กดเข้าไปดูกันได้ครับ ครับพอหมูเริ่มใกล้สุกแล้วครับเราก็ใส่พริกลงไปครับเพื่อน แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับเพื่อน ดูหมูให้สุกแล้วเพื่อน รอให้หมูสุกก่อนแล้วค่อย ใส่ น้ำกะปิที่เราละลายลงไปครับ เร่งไฟเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าไฟมันอ่อนไปก็คือเตาแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ อย่าให้มันแรงเกินไปนะครับมันจะไหม้นะเพื่อน ครับ หมูก็เริ่มสุกทั่วถึงแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ใส่ กะปิที่เราละลายนะครับลงไปเลย แล้วก็ผัดครับเพื่อนๆ ครับเราก็ลองชิมดูครับเพื่อนๆว่ามันเค็มไปหรือเปล่านะครับ กลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆตอนนี้ อืมกำลังดีครับเพื่อนๆไม่เค็มเกินไป หอมกะปิ แค่นี้ครับเพื่อนๆง่ายๆครับสไตล์บ้านๆใครๆก็ทำได้ครับเพื่อนๆกินกับข้าวร้อนๆนะฮะ ทีเด็ดเลยครับ แล้วเราก็ไปจัดใส่จานกันเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็จะเอียงเพื่อให้น้ำมันมันไปตกอยู่อีกฝั่งนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันไปครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนๆ หมูสับผัดกะปิของเรานะครับ หอมมากเพื่อนๆน่ารับประทานสุดๆนะครับ ครับยังไงก็ขอ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง คลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกนะครับก็ติดตามช่องผมไว้เลยนะครับสวัสดีครับ